ใหญ่ยนต์จูนนิ่งขอนำพาท่านสู่สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลาดน้ำอโยธยาสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนำเสนอในครั้งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถเดินเล่นได้เกือบทั้งวันเพราะที่ตลาดน้ำอโยธยาแห่งนี้ด้านในจะมีบริการมากมายอาทิเช่นการจำหน่ายสินค้ากิจกรรมอาหารคาวหวานและอื่นๆว่าไปแล้วอธิบายกันไม่หมดเพราะเยอะจริง และที่สำคัญไกลมากนักจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีเวลาเพียงวันเดียว ตลาดน้ำอโยธยาตั้งอยู่บนเนื้อที่ หกสิบ ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ที่เดียวกับปางช้างอโยธยาข้างวัดมเหยง เรียกได้ว่าเป็นตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาก็ว่าได้ ตลาดน้ำอโยธยาเป็นตลาดย้อนยุคแบบโบราณแวดล้อมด้วยธรรมชาติแบบไทยพื้นบ้านและสายน้ำ เนื้อที่บริเวณของตลาดน้ำนั้นได้จัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นหลายโซน ตลาดน้ำอโยธยา มีร้านค้ามากถึง สองร้อยสี่สิบเก้า ร้าน ประกอบด้วยเรือสินค้าร้านอาหาร ห้าสิบ ลำ ตลาดน้ำชุมชนถีไทยอีกกว่า สี่สิบ ร้าน และร้านค้าต่างอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ร้าน มีสะพานเดินริมแม่น้ำเพื่อเลือกซื้อหาสินค้าจากกลุ่มชาวบ้านของอำเภอ หรือสินค้าโอท็อปมากมายหลายชนิด
ตามไปร้านอาหาร
ซึ่งในโซนพื้นที่ของตลาดน้ำอโยธยาได้นำชื่อเรียกของอำเภอในจังหวัดอยุธยาทั้งหมดมาตั้งเป็นชื่อสถานที่เพื่อให้ผู้มาเยือนได้รู้จักสินค้าของแต่ละอำเภอและสามารถจำชื่ออำเภอต่างๆของจังหวัดอยุธยาได้เป็นอย่างดีเช่นตลาดบางช้างจำหน่ายเครื่องจักสานตลาดบางบานจำหน่ายขนมของฝาก ตลาดบางปะหันจำหน่ายโรตีและของฝากตลาดเสนาจำหน่ายกุ้งสดปลาเผารวมทั้งมีลานการแสดงกรุงศรีอยุธยา
ลายนะแปะที่เขาขายของสวยตลาด
ไปทำรายการผมก็ออกข่าว
อาหาร อาหารเยอะมาก อาหารเยอะอร่อย
ลงส่งรูป
ของฝากก็
ชวนเข้าที่
ไม่เหมือนบ้านเรา ที่ชอบที่ชอบนี่ก็คือกระบอกไม้ไผ่เนี่ยเป็นกาแฟโบราณน้ำทุกอย่าง
แพงไหม เขาให้กระบอกมาเลย
ให้กระบอกเลย ยี่สิบห้าบาทไม่ไม่แพง
ตัดไม้
เป็นของอะไรที่ว่าอนุรักษ์อนุรักษ์ธรรมชาติก็ดี
รสชาติเป็นไงพี่
มันมันได้ทุกๆอย่างอันนี้น้ำอันนี้เขียวโซดามันก็เลยอร่อย มันไม่จำเป็นว่าเป็นกาแฟ เราอยากได้แล้วแต่ว่าเป็นอะไรที่ดีดีกับแก้วกระดาษดีกับอะไรนะพูดถึงอะ รักธรรมชาติด้วย
ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำอโยธยา ลักษณะตลาดก็คือ ลักษณะคล้ายๆตลาดเก่าทั่วไป ตลาดน้ำที่ชื่อว่าตลาดน้ำนี่ไม่ไม่ใช่ว่ามันมีน้ำอยู่แล้วนะมันก็คือเขาขุดขึ้นมาเกิดการสร้างของมนุษย์ ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาร้านค้าต่างๆมาขายจุดเด่นของที่นี่ก็คือสินค้าเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเก่า เสื้อผ้าเก่าๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าเก่าหมายถึงว่าของเก่า อยุธยานี่ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดเป็นเป็นเมืองเก่าอยู่แล้ว ของค้าก็จะเป็นอาหาร สินค้าเก่าๆอาหารก็จะเป็นลักษณะอาหารที่เป็นอาหารโบราณจะหากินได้ที่นี่ของเล่นเก่าๆมันจะมีร้านของเล่นเก่าๆร้าน สินค้าเล็กๆน้อยๆที่เป็นของเก่าซึ่งหาดูยากมาหาดูได้ที่นี่ ไปดูสักร้าน ที่ผ่านมานี่ก็คือเรือ เอาไว้นั่งคน
อันนี้เป็นเรือ
จะเก็บคนละสิบบาท
เรือแรงดันน้ำ
ใช่
เนี่ย
ไม่ไม่ได้ใช้ใบพัดนะสังเกตเห็นก็ใช้แรงดันจาก จากน้ำที่พ่นออกมาจากเครื่องสูบน้ำใช้วิธีดันกำหนดได้การโดย เปลี่ยนทางฉีดน้ำ แล้วพี่ซื้อตั้งแต่ตอนต้นแล้วพี่มาเจอแย่แย่
ไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเราจะไม่ได้มาทางนี้ไงเราก็ซื้อไปเลยไง
ไม่จริงๆเราต้องเดินวน
วนก่อน
ใช่
ไม่ไม่ ต้องเข้าใจว่าเรายังไม่เคยมาวันนี้เรามา
อ๋อ
survey ว่ามีที่เที่ยวนะเวลาเวลาใครเข้ามาเหมือนเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ทำเหมือนเราไง
ไม่ต้องรีบซื้อ
เรื่องรีบซื้อ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ ที่อันนี้ก็คือปืนใหญ่แต่อันนี้น่าเป็นปืนใหญ่ของของพม่าไหม พม่ากำลังยิงยิงฝั่งไทย ตัวตลกไปไหน ลักษณะคล้ายๆ ปืนใหญ่ครับปืนใหญ่ นี่ปืนใหญ่ ที่พม่าตีอยุธยา โอ้เขาจัดการแสดงน่าจะเป็นลักษณะของการ จำลองเหตุการณ์สมัยที่พม่ามาตีอยุธยา เพราะเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเสียงมีจุดพลุมีเสียงปืนใหญ่อะไร แล้วท่านท่านผู้ชมเข้ามาก็ดูรอบนิดนึงว่าเขาจะแสดงช่วงไหนยังไง
สำหรับการเดินทางนั้นเราทางตามเส้นทางถนนสายเอเชียเลี้ยวเข้าตัวเมืองอยุธยาแล้วมุ่งหน้าไปตามถนนโรจนะโดยขับตรงไปถึงเจดีย์วัดสามปลื้มจากนั้นวนรอบวงเวียนเจดีย์แล้วเลี้ยวขวาไปทางวัดมเหยงจะพบตลาดน้ำอโยธยาอยู่ทางขวามือโดยจะมีบริการจอดรถภายในตลาดน้ำอโยธยานับเป็นความสะดวกอย่างยิ่งเลยทีเดียว ส่วนค่ารับฝากรถนั้นคันละยี่สิบบาทครับ